ครับ สวัสดีครับ ผมธารธรครับ วันนี้มาพร้อมกับมีด พกขนาดเล็กของ Columbia ฟูจันเจียอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษ ท้ายด้ามก็จะ มีหัวหมาป่านะครับ รุ่นมันก็จะเป็น A3232 นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ด้ามไม้เนี่ยจะออกด้านๆ ไม้เนื้อแข็งเล่นลาย zebra wood นะครับ เป็นลายทางลายคล้ายๆม้าลายก็เลย เรียกว่า zebra wood นะครับ สวยงาม เดี๋ยวมาดูใบกันก่อนนะครับ ใบก็จะปลายก็จะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ผมแหลมคมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกคราบน้ำมันที่ผม ชโลมไว้นะครับผม หัวด้ามนี่ก็จะตอกเป็นทองเหลืองไว้นะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ ท้ายด้ามตอกหมาป่าไว้นะครับ เป็นตัวทองเหลืองนะครับ ครับผมไม้ลายสวยนะครับ เล่มนี้เลยนะครับ ที่จะขายนะครับผม ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ สวยครับ อันนี้พวกคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีอะไร ผมชโลมน้ำมันไว้ โอเค เดี๋ยวมาลองตัดกันดู ซองก็เป็นซองหนังนะครับ มีห่วงให้ร้อยเข็มขัดได้นะครับผม ก็เวลาใส่ก็เขาจะเสียบไว้อย่างนี้นะครับชอบ กดลงไปอยู่แล้วนะครับผม แค่นี้นะครับ แต่มันไม่มีที่ล็อกมันก็จะหล่นได้นะครับ แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขา นะครับ แค่กดอย่างนี้มันก็จะหนึบๆแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรล็อกนะครับ เขย่าอย่างนี้มันก็ในระดับหนึ่งมันก็โอเค แต่ถ้าแรงๆมันก็หลุดนะครับ เป็นเรื่องปกติมันเป็นสไตล์เขา เดี๋ยวเรามาตัดกระดาษกันดูนะครับ ว่าคมขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็น ลงท้ายด้วย32จะเป็น หมาป่านะครับผม33จะเป็นหัวแรดนะครับ ก็ ใบมีดมันสั้นประมาณต่ำกว่าครึ่งฟุตนะครับ ด้ามก็มีร่องให้เข้านิ้วนะครับ ก็ control มีดได้ดีเลยครับ คมนะครับผม คมมากครับ เหมาะนะครับ ก็เฉือนได้อย่างนี้ก็ถือว่าคมมากนะครับ โอเค ให้ดูเป็นคร่าวๆพอสังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะ หยุดที่ไว้ที่ภาพนี้ นะครับสนใจก็ ทักมาใน Facebook ได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะลงไว้ใน Facebook นะครับเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ซองหนังแท้นะครับผม แล้วก็ใน Shopee เนี่ยสามารถที่จะซื้อได้เลยเพราะว่าผมมีลงไว้อยู่แล้ว นะครับ Shopee แล้วก็ Facebook เนี่ยเดี๋ยวก็จะลงรายละเอียดไว้ให้ด้วย อาจจะมีรูปภาพเพิ่มเติมนิดหน่อย นะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมของเขาที่ต่างประเทศนะครับ ทรงสวยคลาสสิกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้ง ใบด้าม ซองนะครับสวยครับถ้าท่านใดชื่นชอบก็ ควรจะซื้อเก็บไว้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ